เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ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  เอาไอ้งามไส้ เฮ้ยบ้าปะเนี่ย ใครไล่ปั้มเขามาเนี่ย
กูเองอะทำไมอะ
มึงไล่ปั้มเขามาเหรอ
เออ
แล้วมึงสองคนน่ะใครปั้มใคร
ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บใช่ปะเนี่ย
เกิด
เคลียร์ดิ
เกิดอะไรขึ้นนะแก
ใช่ปะเนี่ย
ฮะ
ใช่เปล่า
ถามใคร
ใช่ใช่ไหม
มึงถามมันดิ
ถามมึงสองคนน่ะใช่ใช่ไหม
มึงใช่ปะ หืม หืม
ไปตบพงทำไมใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่เปล่าบอกเลย
ผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหมเฮ้ยแกมันเป็นผู้ชายวะ
เออ มึงก็ไปกับ
เฮ้ย
เจ็บเลย
เฮ้ย
มึงมึงเป็นใครวะเนี่ย
เป็นใครไม่สำคัญหรอกนี่
มันยุ่งเรื่องอะไรของกู
ปลุกปั้มผู้หญิงเข้ามาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
เออ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วปั้มแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะก็ชอบไงเออ
ถูกสิวะ ถ้าชอบก็ไปขอกับพ่อกับแม่เขาไม่ทำแบบนี้เนี่ยมึงจัดการที่ขับไล่มันออกไป
มึงจะกลับไหมกลับไปเลย
อะไร
มึงจะกลับไหม
ไม่อยากมีเรื่องแล้ววันนี้
ไม่อยากมีเรื่องแล้วพาเมียมึงสองคนกลับไปด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่เมียเพื่อน
อีบ้าไปทำร้ายเขาจ้างเลยมึงอ่ะแกเป็นอะไรปะแกอ่ะ
อืม
รีบไปเลยก่อนที่จะเดือดร้อนไปมากกว่านี้กลับไปเลย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
แกรีบไปเถอะ
ถ้านายแน่มากอะตัวตัวไหม
เฮ้ยพูดอะไรวะ
ทำไมอะ
มึงพูดอะไร
ก็ท้าไง
มึงกล้าเปล่า
หืม
อีนี่ไม่สู้คนเลย กลับไปดีกว่า
ไม่กลับ
มึงจะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับมึงจะระเบิดแน่เฮ้ยเอาระเบิดไปกิน
โอ้โห มึงจะหนีรอดไหมเนี่ย
เร็ววะ
ไปไหนแก
ไปไป
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ไอ้พวกนี้เนี่ย
คนตะพาน ใช้ไม่ได้
ไม่ได้เรื่องเลยเออ
พอช่วยเสร็จก็ปั้มต่อ
แอะ คุยเขาดีๆ
ล้อเล่นล้อเล่นปั้มคนไม่เป็นเหรอครับ
คุณคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยนะจ๊ะ
คือเต็มใจมาช่วยครับไม่เป็นไรครับชื่ออะไรครับ
อ่ะฉันมีชื่อว่าน้องบูจ้ะ
น้องบิ๊กน้องบิ๊ก คือว่าไอ้พวกนั้นมันไปแล้วนะปลอดภัยแล้วก็คือว่าพูดตรงๆเลยว่าชอบถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยรับรองคุณต้องโด่งดังแน่ๆเลยไปกับผมไหมครับ
ไปไหนล่ะจ๊ะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
งั้นเดี๋ยวพาไป